One, two, three, four.
รถกระดาษฟีเวอร์
สวัสดีครับผม JSRMS นะครับมาพบกับช่องรถกระดาษ Fever กับรายการรถกระดาษทดลองครับ วันนี้ ก็ มาพับนะครับสูตรรถกระดาษเช่นเคยนะครับอธิบายอีกทีนะครับทำไมถึงตั้งชื่อว่ารถกระดาษทดลองนะครับเผื่อใครถามนะครับดูคลิปนี้ครับก็คือ ทุกคันครับคือพี่ยังไม่ได้ทดลองเลย แค่ทดลองพับเฉยๆยังไม่ได้ทดลองเป่าแม้แต่คันเดียวนะครับ แต่มันก็มีบ้างครับมีสามเหลี่ยมที่เป่าไว้ก่อนหน้านั้นคือเล่นไว้ก่อนหน้านั้นแล้วก็มีนะครับแมลงก็เลยแบบว่า มาทำให้ดูเฉยๆนะครับไอ้สามเหลี่ยมนะหมายถึงสามเหลี่ยมเนี่ยเป่าไว้ ตั้งนานแล้วอันเนี้ยไอ้รุ่นเนี้ยแต่ว่าไอ้รุ่นพวกเนี้ย นะครับ พี่พับเฉยๆแล้วเก็บในกุเอาไว้ ถ้ามันรูปทรงดีพี่ก็จะทำให้ปรับเปลี่ยนให้มันแรง นะครับ แค่ พี่แค่ปรับเปลี่ยนให้มันแรงแล้วมันได้ไกลขึ้นแค่นั้นเองครับ มา เรามาดีกว่านะครับเดี๋ยวภาพมากไม่ได้เพราะว่าคันนี้ก็ จะเรียกว่า ยากน้อยกว่า รถรุ่นกระทิงมานิดนึง ยากน้อยกว่ารถรุ่นกระทิงมานิดเดียวครับไม่ได้เยอะนะครับโอเคนะ รุ่นนี้นะครับ298ครับลำดับที่298ครับ รถรุ่นนี้นะครับก็มีชื่อว่า 779 BB นะครับ ชื่อรุ่นคือพับมาจาก79นั่นเองเพิ่มมา7มาตัวหนึ่งอ่ะเข้าใจไหมครับเพิ่ม7มาตัวหนึ่งแล้วก็ BB ก็คือมันเป็น ย่อตัวอย่างครับย่อมาแค่ เขาเรียกมันเป็น ABB เนี่ยมันเป็นตัวย่อนะครับ ก็คือเขียนมั่วนั่นเอง เดี๋ยวเรานะครับมาพับนะครับ อันนี้กันเลยดีกว่านะครับเตรียมกระดาษไว้นะแผ่นหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งฉีกครึ่งอีกครึ่งแผ่นก็ฉีกครึ่งนะครับ เป็นแบบนี้นะฉีกอย่างละครึ่งอย่างละครึ่งอย่างละครึ่ง มาเป็น สองแผ่นครึ่งนะครับ เริ่มจาก อันแรกก่อนเลยนะครับ พับตรงนี้นะครับ เสร็จก็เก็บไว้ก่อน อันต่อมาครับ พับนะครับ ครึ่งแผ่นแบบนี้นะ นี่นี่นี่ แล้วก็พับหัวครับ อีกแผ่นก็พับครึ่งแบบนี้เหมือนกันนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ นี่ อันนี้ผมปรับเปลี่ยนนิดๆผมดึงนิดๆหน่อยๆนะครับ ปรับสมดุลเอาครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ เห็นไหมครับ คือรถรุ่นนี้นะครับก็ ถ้ามองก็ยากแหละ เอาจริงถ้ามองก็ยาก แต่ว่าผมไม่ได้ยากเท่าไหร่อ่ะ ตัวพี่เองนะ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ แต่พี่ว่ามันยากน้อยกว่าไอกระทิงมานิดเดียวเองครับ ยากน้อยกว่า แต่ว่า layer การพับมันจะเยอะกว่า แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย ถึงพับมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย โอเคนะ เดี๋ยวไประบายสีกันก่อนเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปดูครับว่าจะเป่าได้สักกี่เมตรครับ มาถึงที่แล้วนะครับ มาดูกันครับว่ารถคันนี้ครับจะเป่าได้ไกลสักกี่เมตรครับ ความไกลอยู่ที่นะครับ4เมตร 10.5 นะครับ